ที่จังหวัดนครพนมครับ ผัวเนี่ยคลั่งยาคว้ามีดแทงเมียเสียชีวิตคาที่อ้างบอกว่าตัวเองทำไปเพราะกลัวเมียมีชู้นะฮะบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลขามเท่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ นางสาวอาริสาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ถูกแทงอยู่ที่บริเวณหน้าห้องน้ำที่บ้านเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมบริเวณใต้ราวนมซ้ายและด้านหลังเลือดนองทั่วพื้นและพบมีดยาว ยี่สิบ เซนติเมตรตกที่เกิดเหตุนะส่วนคนก่อเหตุเป็นสามีของผู้ตายชื่อนายเฉลิมชัยอายุ ยี่สิบแปด ปี ภายหลังเนี่ยก็ยอมที่จะมอบตัวนะครับหลังจากที่ตำรวจเข้าปิดล้อมที่เกิดเหตุ ก็ถูกนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุและรับสารภาพบอกว่าสาเหตุเกิดจากความหึงหวง ว่าเมียเนี่ยจะไปมีชู้เนื่องจากเห็นในมือถือว่าเมียเนี่ยคุยกับผู้ชายอื่นนะฮะและก่อนเกิดเหตุก็ได้มีปากเสียงทะเลาะกันขณะที่กำลังทำกับข้าวจึงคว้ามีดไล่แทงเมียเมียก็วิ่งหนีไปหาเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามแต่ก็ไม่รอดถูกแทงจนกระทั่งเสียชีวิตคาที่ ขณะที่พ่อของผู้ตายครับนายสมพรอายุ หกสิบห้า ปีเดินทางมาดูศพลูกสาวนะฮะก็ได้เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยลูกสาวถูกสามีทำร้ายเป็นประจำก่อนหน้านี้เคยหนีกลับไปที่บ้านไปอยู่กับพ่อแม่แต่สามีก็ไปตามกลับมาและขู่ฆ่าครอบครัวหากไม่ยินยอมให้ลูกสาวเนี่ยกลับมาอยู่บ้านด้วย นี่นะ เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นผู้เป็นพ่อบอกว่าเนี่ย ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุเศร้าแบบนี้เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
เคยเคยถูกทำร้ายเจ็บบาดเจ็บอยู่บ่ครับ เคยเคยถูกทำร้ายเจ็บบาดเจ็บอยู่บ่ครับ
ครับ
อ๋อ
หลายที่ครับพุ่นนี่นะ
บ่เพิ่นหนีเมืออยู่บ่ครับ
หนีเมื่อ
เพิ่นไปตามเอามาบ่
ตามมาคือเก่า
อ๋อ
คันบ่มาก็ไปขู่เอา
ไปขู่เอาคือเก่า
ไปขู่กลับมาคือเก่า
เท่าที่รู้นี่แฟนเพิ่นมีปัญหาเรื่องยาเสพติดเรื่องหยังอยู่บ่ครับ เท่าที่
ก็เคยติดคุกก็มีมั่งนะครับ
อ้าวเหรออ๋อแต่เราก็พยายามเพิ่นก็อยู่นำกันเนาะ
พยายาม ครับ
เราอยากให้ลงโทษถึงขั้นใดถ้ามันก่อเหตุแบบนี้ครับ
โย ประเทศ ไปนำกันพู้นแหล้วครับ
อ๋อชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิตเนาะ
เอาง่ายง่ายโลด
จากการสอบถามญาติเนี่ยทราบว่านายเฉลิมชัยผู้ก่อเหตุนั้นติดยาบ้าและเคยติดคุกมาก่อนมีนิสัยก้าวร้าวอารมณ์ฉุนเฉียวชอบทำร้ายเมียแม้กระทั่งผู้เป็นแม่เองก็ต้องหนีไปอยู่ที่บริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้านนะครับ ผู้ตายก็คือทางคุณอาริสานะกับ นายเฉลิมชัยก็อาศัยกันอยู่สองคนแล้วก็ทั้งคู่ก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนอายุแค่ขวบเศษเท่านั้นนะฮะ กลายเป็นว่าเนี่ยตอนนี้พ่อต้องไปติดคุกแม่ก็เสียชีวิต เด็กอายุขวบเศษเท่านั้นกลายเป็นเด็กกำพร้า
ครับ ที่บางละมุงเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจคือชอบอ้างตัวเป็นตำรวจนะครับทะเลาะกับแฟน นะครับแฟนนี่ขอเลิกไม่พอใจฮะก็เลยใช้กรรไกรเนี่ยไปแทงแฟนว่าอย่างนั้นขณะที่เพื่อนของแฟนเนี่ยนะยังถูกปืนในจ่อหัวด้วยและก็ขู่ว่าใครมายุ่งนะเดี๋ยวจะจัดการให้หมดเลยว่าอย่างนั้นมีภาพนี้นะครับเมื่อตอนสามทุ่มของเมื่อวานนี้นี่เป็นภาพของตำรวจเมืองพัทยาได้ไปตรวจสอบเหตุเขาบอกว่ามีคนใช้ปืนเนี่ยจับผู้หญิงคนหนึ่งไว้เป็นตัวประกัน เหตุเกิดที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในพื้นที่ของพัทยาหนองปลือบางละมุงชลบุรีในที่เกิดเหตุนะครับพบผู้ก่อเหตุชื่อว่านายเทพบารมีชื่อว่านายเทพบารมีนะครับอายุสามสิบห้าปีถือปืนเนี่ยไม่ทราบขนาดกวัดแกว่งไปมาโดยจับนางสาวรุ่งสุรังอายุสี่สิบสามปีแฟนสาวนี่ขังไว้ในห้องเจ้าที่ก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมกระทั่งในยอมมอบตัวนะครับเนื่องจากว่าตำรวจเนี่ยนำกำลังไปปิดล้อมไปหลายนายจากการตรวจสอบพบว่าปืนที่ผู้ก่อเหตุนำมาขู่นั้นเป็นเพียงปืนพลาสติกคือปืนปลอมเท่านั้นสอบถามนางสาวรุ่งสุรางแฟนสาวก็ให้ข้อมูลกับตำรวจที่บอกว่าเธอทะเลาะกับแฟนหนุ่มเป็นเรื่องปกติและก็ไม่คิดว่าครั้งนี้จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนำกำลังมาเยอะขนาดนี้ปกติฝ่ายชายก็มักจะใช้ความรุนแรงเป็นประจำกับเธอแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยหนักสุดถึงขั้นลงไม้ลงมือใช้กรรไกรแทงขาเธอโชคดีที่บาดเจ็บไม่มากว่าอย่างนั้นแต่ว่ามีตำรวจมาช่วยเหลือไว้ได้ทันเอาฟังเสียงแฟนสาวของผู้ก่อเหตุครับ
ก็คือเป็นแฟนกัน เราก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ ก็แต่ว่าเขาก็เอากรรไกรมาแทง
อืม แทงไหนแทงนี้เหรอ
ตรงนี้ค่ะ
อืม ทะเลาะกันมานานแล้วอยากจะขอเลิก
ก็คือข่มขู่ว่าเราเดี๋ยวจะขอเลิก
อ๋อคบกันมานานยังครับ เขาบอกเขาว่าเรา
ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ก็คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
ไกลมาทำร้าย
แบบอาจจะข่มขู่เรา อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเพื่อนของผู้เสียหายก็เปิดเผยเหมือนกันเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุก็มีอาการโวยวายและก็ไม่แน่ใจว่ามีอาการเมาหรือไม่เธอก็พยายามจะไปห้ามปรามแต่ว่าถูกผู้ก่อเหตุใช้ปืนในจ่อศีรษะเธอด้วยและก็ขู่ว่าหากใครมายุ่งจะยิงทิ้งให้หมดเธอเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบอย่างที่เห็นในภาพจากการตรวจสอบพบว่านายเทพบารมีเนี่ยมักจะชอบแต่งกายเป็นตำรวจและก็อ้างตัวกับคนอื่นว่าเนี่ยเป็นตำรวจทั้งยังอ้างกับเจ้าที่ตำรวจที่ไปจับกุมว่าเขาเนี่ยเป็นอาสาช่วยงานของโรงพักบางละมุงอีกด้วย
อืม
เบื้องต้นอ่ะเขาก็ไปจับกุมเอาตัวนายเทพบารมีเนี่ยพร้อมกับปืนปลอมส่งพนักงานสอบสวนโรงพักบางละมุงและก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกระบวนการกฎหมายกันต่อไป
ค่ะ